คิมเบอร์ลี่ออร่ากระจายจัดปาร์ตี้สละโสด รวมแก๊งเพื่อนเจ้าสาวสวยปังทุกคนเลย นับถอยหลังเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์อีกเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นสำหรับนางเอกสาว คิมเบอร์ลี่แอนด์เบลโทมัส ที่จะควงแขนแฟนหนุ่มหมากปริญเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ที่ประเทศอิตาลี ล่าสุดคิมเบอร์ลี่ก็ได้เผยโมเมนต์แห่งความประทับใจ เมื่อแก๊งเพื่อนเจ้าสาวนำทีมโดยญาญ่าอุรัสยา มากกี้ราศีโบเบญจวรรณและเพื่อนนอกวงการที่รวมแล้วมีทั้งหมด สิบ คนด้วยกัน ได้จัดงานปาร์ตี้สละโสดให้แบบปังสุดๆ งานนี้คิมเบอร์ลี่ยังได้เขียนข้อความไว้อีกด้วยว่า My girl tell me the most awesome bachelor party ever I love you also very much hashtag Kimberly Bachelor เรียกว่าเป็นงานปาร์ตี้สละโสดอีกหนึ่งงาน ที่รวบรวมคนสวยมาไว้ในนี้ อีกทั้งว่าที่เจ้าสาวยังออร่าเปล่งประกาย สวยโดดเด่นมาจากไกลมากเลยจริงๆ ขอขอบคุณภาพคิมเบอร์ลี่ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ